สวัสดีค่ะ ช่องครูลี JO1 Official นะคะ มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งเนาะค่ะ อยากมาเล่าสู่กันฟังว่า วันที่ 18 สะเทือนวงการ ยุ้งข้าวเรคคอร์ดประกาศอีหยังเนาะพี่น้องเนาะ เฮามาฟังกันเนาะค่ะเนาะ ไรอันกับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ จะได้ขึ้นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ในวันที่ 18 กุมภาพันธ์นะคะ ที่พี่น้องฮู้บ่อยู่หม่องใดนะคะ พี่น้องคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ พี่น้องก็แสดงมีกลุ่มปิดด้วยเด้อพี่น้องเด้อ อุ๋งอิ๋งกับไลอันหมอดูหมอใจนะคะ รับเชิญก็คือไลอันกาดบัณฑิตค่ะพี่น้องคะ ก็จะมีกลุ่มปิดในราคา 129 บาทค่ะ พี่น้องคะ เป็นครั้งแรกที่ไลอันจะได้ขึ้นเวทีหมอลำ อุ้ย พ่อๆ แม่ๆ เพิ่นปลื้มค่ะพี่น้องคะ ปลื้มอกปลื้มใจ เพื่อว่าอยากให้น้องไลอันลองขึ้นบันไดไปชมหมอลำนะคะ หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงคู่กับน้องอุ๋งอิ๋งในหมอดูหมอใจ เพราะน้องไลอันคือนักร้องลูกทุ่งนะคะพี่น้องคะ เป็นนักร้องลูกทุ่ง เป็นครั้งแรกในชีวิตก็ว่าได้ ที่น้องไลอันมีงานบนเวทีหมอลำนะคะ ในวันที่ 18 กุมภาพันธ์นี้นะคะ อยู่ที่วัดไตรสามัคคี สันติธรรมนะคะ ตำบลหนองม่วง อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว ผู้ใดอยู่ใกล้เข้าไปให้กำลังใจ หากไปบ่ได้พี่น้องคะ เข้ากลุ่มปิดนะคะ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ในราคาพี่น้องฮู้บ่ ราคาเป็นกันเอง 129 บาทเด้อค่ะ เข้าไปในเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้น้องไลอันและน้องอุ๋งอิ๋งก็จะได้มา featuring กันเนาะพี่น้องเนาะ จากหมอดูหมอใจก็จะเห็นว่าน้องอุ๋งอิ๋งน่ารักนะคะ เด็กอายุ 18 ปี ซึ่งมีความน่ารัก ความใสซื่อ ธิดาลำเพลิน ศิลปินรากหญ้านะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ว่าได้ จากการต่อสู้ชีวิตของน้องอุ๋งอิ๋งก็ไม่ธรรมดา 2 ปีเต็มนะคะ ที่ทำให้น้องผ่านร้อนผ่านหนาว จนได้สร้างเนื้อสร้างตัว มีบ้าน มีรถ มีที่ดินเป็นของตัวเอง ส่วนน้องไลอันของเรา พ่อแม่ FC ท่านก็รักรัก โอ้ย ออนซอน ออนซอนลูกชายแห่งชาติของทุกคนเด้อค่ะ ทำไมถึงต้องพูดแบบนี้ น้องไลอันก็ผ่านร้อนผ่านหนาว สู้ชีวิตเช่นเดียวกันนะคะ น้องมีความกตัญญู น้องเป็นคนรู้บุญคุณ เช่นเดียวกับน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ทำให้ FC แฟนคลับทั่วโลกก็ว่าได้นะคะ ชอบชื่นชมในน้องไลอันกาดบัณฑิตของเรานะคะ พี่น้องคะ น้องก็เป็นคนเว้าก็ม่วน ฮ้องเพลงก็เพราะ โอ้ย ครบเลยนะคะ หน้าตาก็ได้นะคะ ออนซอนนะคะ แล้วก็มาเจออีหล่าน้อย น้องอุ๋งอิ๋งของเรานะคะ น้องอุ๋งอิ๋งของเฮาก็บ่ใช่ย่อยนะคะ เไม่ว่าจะไปงานที่ไหนกลางค่ำกลางคืน ตลอดระยะเปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่มีคำว่าขาดทุนนะคะ งานไหนจัดไม่มีคำว่าขาดทุน มีแต่กำไรกำไรค่ะพี่น้อง ดูเมื่อคืนนะคะ น้องแสดงอยู่ที่ วัดปากแซงนะคะอำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานี ใกล้บ้านเกิดของพ่อของน้องนะคะ ก็ยังมีผู้มาให้อุ้ย140 บาท ต้องขยายสังกะสีนะคะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเพราะเป็นที่ประจักษ์ทางสายตา คนเต็มอะยะก็ว่าได้สื่อโซเชียลทุกแห่ง โอ้โห พูดออกมาเลยเป็นเสียงเดียวกันว่าล้านแตกล้านแตกค่ะพี่น้องคะนี่ค่ะ น้องอุ๋งอิงของเราจึงไม่ใช่คนธรรมดา เช่นเดียวกับน้องไลอันจะแม่นเนาะ ยุงข้าวเล็กคอร์ดทำไมรู้จังทำไมจับคู่ได้ถูกต้องจังเลย น้องอุ๋งอิงเป็นเด็กน่ารัก น้องอุ๋งอิงเป็นเด็กมีความกตัญญูแล้วก็มี FC แฟนคลับทั่วโลกทั่วประเทศ เช่นเดียวกับน้องไลอันเช่นเดียวกันนะคะ เติบโตแต่เพียงแต่อายุต่างกันนะคะ จับแพ็คคู่เขาได้ไกลเขาได้เป็นครูเป็นตาหัก เป็นตาสะออนนะคะ น่ารักทั้งคู่เลยนะคะ น้องอุ๋งอิงก็สู้ชีวิต น้องไลอันก็สู้ชีวิตในการร้องเพลงลูกทุ่ง เสียงอันไพเราะของน้องไลอันจึงทำให้ชนะในไมค์ปลดหนี้มาโอ้โห200 กว่าสมัย ซึ่งไม่มีใครที่จะทำได้ มีน้องไลอันที่ทำได้ อีหลาหน่อยน้องอุ๋งอิงก็มาจากตลาดนัดคนเดินดินนะคะ คนเดินดินที่มีชีวิตเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง FC แฟนคลับเข้าหาได้ง่ายนะคะน้องบ่เป็นคนถือตัว เช่นเดียวกับน้องไลอันนะคะ ยิ่งบินสูงเท่าไหร่ก็ต้องมี FC คอยหนุนคอยนำนะคะ น้องอุ๋งอิงก็มี FC แฟนคลับ พี่น้องเบิงมาไล่มาจากไสมาทุกคืนทุกคืนพี่น้อง เห็นเป็นที่ประจักษ์ในสายตานะคะ มาเล่นที่วัดสระกำแพงใหญ่ก็มีมาลัยทุกที่น้องจะมีมาลัยตลอด มีการโอนเงินมาให้แล้วน้องอุ๋งอิงก็นำเงินนี้ไปใช้อย่างเป็นประโยชน์ ไปช่วยเหลือคนยากจนไปทำบุญ อย่างเช่นวันนี้น้องก็ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน อยู่วัดหนองคู่นะคะพี่น้องคะนี่คือความน่ารักนี่คือคนที่มีจิตใจบุญสิว่าได้ก็คือเจ้านางน้อยของเฮานะคะ เจ้านางน้อยหรือแม่ฮันนี่ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะคะคู่ลี่ก็เชื่อเต็มใจเลยนะคะแอดมินเชื่อ เหมือนน้องไลอันก็เป็นคนดี เป็นคนที่บอกว่า FC คือเป็นลมเป็นปีกที่พยุงให้น้องเติบโตให้น้องแข็งแกร่ง แล้วน้องก็แข็งแรงสู้แบบลูกผู้ชายนะคะ จึงได้มาร้องเพลงคู่กันหมอดูหมอใจพี่น้องไพเราะมากเลย ใครยังไม่ได้ไปชม ชมแล้วชมอีกจนแทบจะร้องได้ FC แฟนคลับทั่วภาคกลางยินดีกับน้องไลอันและก็ยินดีกับน้องอุ๋งอิง ถึงแม้ว่าน้องจะเป็นหมอลำขึ้นไปชมได้เลยนะคะ ส่วนมากจะเป็นคอนเสิร์ตจะเป็นตอนที่แสดงก็คือตอนตีหนึ่งไปแล้วจะเป็นลำเรื่องต่อกรนะคะพ่อแม่ FC ภาคกลางนะคะ ชมน้องไลอันรับรองไม่ผิดหวังไปสาวน้อยเพชรบ้านแพง น้องอุ๋งอิงเป็นตัวหนึ่งก็ว่าได้ที่เป็นผู้นำเป็นบอสน้อย ที่ช่วยพยุงให้สาวน้อยเพชรบ้านแพง มีงานจ้างจนถึงปี 70 ปีนี้ปี 68 รับรองว่าผู้ใดเอาสาวน้อยไปบ่ผิดหวังค่ะ ไม่มีขาดทุนแน่นอนนะคะ เพราะน้องอุ๋งอิงเป็นคนดี เป็นคนน่ารัก เป็นศิลปินที่เข้าหาได้ง่าย เป็นธิดารากหญ้าธิดาลำเพลินก็ว่าได้ แล้วยิ่งมาเจอน้องไลอันในวันที่ 18 พี่น้องเอ้ยสิเกิดหยังขึ้นครูลีว่าแม้กระทั่งกลุ่มปิดก็บ่เหลือเด้อพี่น้อง กลุ่มปิดนี่ก็คนสิแห่แหนไปเบิ่งนะคะ กลุ่มปิดก็จะต้องมีคนเข้าไปชม เข้าไปให้กำลังใจแน่นอน เพราะว่าอุ๋งอิงและไลอันคือแขกรับเชิญนะคะ จังใดก็อย่าลืมกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์ในช่องครูลี JO1 ให้ด้วยนะคะสิได้นำข่าวน้องอุ๋งอิงกับน้องไลอันนะคะ มาเล่าสู่กันฟังถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตของน้องไลอันก็ว่าได้ ที่จะได้ขึ้นไปบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ซึ่งมีผู้ติดตามเป็นล้านเลยนะคะ น้องไลอันเราจะได้โด่งดัง น้องไลอันจะได้มี FC แฟนคลับทางหมอลำเข้าไปชม เข้าไปเชียร์ FC แฟนคลับของน้องอุ๋งอิง ก็จะได้เข้าไปเชียร์ไปส่งกำลังใจ ให้เพลงหมอดูหมอใจให้ได้ล้านวิวเร็วๆเนาะค่ะพี่น้องคะครั้งแรกของน้องไลอันก็ว่าได้เวลา2 ทุ่มตรงนะคะ น้องไลอันเป็นแขกรับเชิญของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็ต้องขอบคุณยุ้งข้าวเรคคอร์ด ที่เปิดโอกาสให้น้องไลอันได้ขึ้นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็ต้องขอบคุณพ่อบอสโจ ยมนินทร์ของเราหัวหน้าสาวน้อยเพชรบ้านแพง ผู้ทำให้น้องไลอันได้ขึ้นไปเป็นแขกรับเชิญในครั้งนี้ รอดู รอชม รอเชียร์ รอให้กำลังใจ เข้าไปในกลุ่มปิดเข้าไปในเพจนะคะ 129 บาทนะคะ หากจะไปชมด้วยตนเองก็ให้ไปที่วัดสามัคคีสันติธรรม ตำบลหนองม่วง อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้วค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณ FC แฟนคลับของน้องไลอันทุกท่าน ที่เข้ามากดถูกใจกดไลค์กดแชร์ในช่องครูลี JO1 ค่ะ ไปลุ้นไปช่วยกันเชียร์นะคะ ขอบคุณ FC แฟนคลับของอีหลาน้อยน้องอุ๋งอิงนะคะ FC พลังรักพลังเงียบทุกบ้านทุกหลังพ่อพ่อแม่แม่ที่เข้ามากดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ขอบพระคุณค่ะ ขอให้ทุกคนเฮงเฮงปังปังร่ำรวยเงินทอง สวัสดีค่ะ